สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ เรามาตอบคำถามทบทวนความเข้าใจในบทเรียนกันค่ะ คุณครูหมิวจะใช้คำถามตั้งแต่ในหน่วยที่ 1 กระบวนการการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ และหน่วยที่ 2 ตัวเราและการดูแลรักษาค่ะ คำถามมีทั้งหมด 10 ข้อ ไม่ยากนะคะ ให้เด็กๆเตรียมสมุดและดินสอ ไม่ต้องจดคำสั่งค่ะ จดแค่คำตอบที่เด็กๆมั่นใจนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 วิธีการทางวิทยาศาสตร์มีกี่ขั้นตอนคะ เด็กๆจดคำตอบลงในสมุดนะคะ ไม่ต้องจดคำถามค่ะ คำถามข้อที่ 2 ขั้นตอนที่เกิดจากการสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว แล้วเกิดความสงสัย คือขั้นตอนใด คำถามข้อที่ 3 การสังเกตจัดอยู่ในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หัวข้อใด คำถามข้อที่ 4 ส่วนต่างๆของร่างกายเรียกว่าอะไร คำถามข้อที่ 5 อวัยวะของคนเราที่มองเห็นได้ เรียกว่าอะไร คำถามข้อที่ 6 ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกาย คืออวัยวะใด คำถามข้อที่ 7 จงเขียนชื่ออวัยวะภายในมาอย่างน้อย 3 ข้อค่ะ คำถามข้อที่ 8 จงบอกหน้าที่ของจมูก คำถามข้อที่ 9 หากเราอ่านหนังสือในที่ที่มีแสงสว่างน้อย จะส่งผลต่ออวัยวะใดของเรามากที่สุด และคำถามสุดท้าย คำถามข้อที่ 10 วิธีการดูแลรักษาช่องปากที่ง่ายที่สุดควรทำอย่างไรคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำถามทบทวนความเข้าใจในบทเรียนทั้งหมด 10 ข้อ เด็กๆทำได้ไหมคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งให้คุณครูประจำชั้นตรวจนะคะ พบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป สวัสดีค่ะ